สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูธิดา
และคุณครูมิ้ง
วันนี้คุณครูจะมาสอนทำ Visual Art หรือว่า
เวทมนต์แห่งแสง
ส่วนวิธีการทำนั้นจะเป็นอย่างไรครูมิ้งจะอธิบายให้ฟัง
วิธีการทำนะคะ ง่ายนิดเดียว ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการ iOS หรือว่า Apple นะคะ ให้ใช้แอปพลิเคชันนี้ ส่วนระบบปฏิบัติการ Android นะคะ ก็ใช้แอปพลิเคชันนี้ค่ะ หรือว่าเด็กๆจะใช้เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ตัวอย่างก็ได้นะคะ และอุปกรณ์ก็จะมีไฟฉายด้วยค่ะ ต่อไปจะไปพบกับคุณครูธิดานะคะ จะมาสอนเด็กๆร่ายมนต์ไปพบกับคุณครูธิดากันเลยค่ะ
ก่อนจะทำกิจกรรมกันนะคะ ขอให้นักเรียนปิดไฟก่อน โอ้ไฟจงปิด อ่า เมื่อปิดไฟแล้ว เราก็จะมาเสกคาถาจุดไฟ ดวง อ่า จากนั้นก็ให้นักเรียนเนี่ย วาดสิ่งที่นักเรียนสนใจ หรืออยากจะวาดลงไปเลย สำหรับรูปแรกนะคะ รูปที่สองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนอุปกรณ์ดูนะคะ
เรียบร้อยลงไปแล้วนะคะ กับผลงานของคุณครูธิดา มันดูน่าสนุกมากๆเลย แล้วก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ค่ะครูมิ้ง แล้วก็คิดว่าเด็กๆของเราเนี่ยน่าจะมีไอเดียที่หลากหลาย แล้วก็น่าจะทำออกมาได้น่าตื่นเต้นน่าสนใจมาก
ใช่ เพราะว่าเด็กๆอ่ะมีความคิดสร้างสรรค์เยอะแยะมากมายที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาในแบบของตัวเองเนาะ
ใช่ค่ะ ยังไงคุณครูกับคุณครูมิ้งรอชื่นชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ
ค่ะ ในสำหรับวันนี้นะคะ คุณมิและคุณธิดาขอลาไปก่อน บ๊ายบาย